Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เทพไทตั้งคำถาม ถ้ากัญชาเป็นปัญหาสังคมในอนาคต ใครจะรับผิดชอบ วันที่ 13 มิถุนายน 2565 นายเทพไท เสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ข้อความว่า ผมเห็นกระแสข่าวเรื่องกัญชาฟีเวอร์ ซึ่งกำลังแพร่หลายไปทั่วทุกพื้นที่ และมีการทดลองใช้กัญชา ทั้งปลูกทั้งเสพ ทั้งผสมอาหาร ซึ่งทั้งหมดยังไม่มีกฎหมายควบคุมที่ชัดเจน มีการเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทย ในฐานะเจ้าของนโยบายกัญชาเสรี เดินสายจัดอีเวนต์เรื่องกัญชา และแจกต้นกัญชาอย่างคึกโครมกระแสการเห่อกัญชาจึงมีเกิดขึ้นไปทั่วประเทศ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ ท่ามกลางกระแสคนไทยเห่อกัญชา และผลที่ตามมาคือปัญหาทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อกัญชาไม่ผิดกฎหมาย การเสพการสูบกัญชาก็ไม่ผิดกฎหมายด้วย จึงทำให้ผู้คนทดลองสูบกัญชากันอย่างกว้างขวาง บางคนหลังจากสูบกัญชาแล้วไปกินเหล้าต่ออีก จึงเกิดอาการเมากัญชา เมาเหล้าผสมกัน เกิดภาพหลอน สร้างปัญหากับสังคมเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถไปควบคุมและจับกุมได้ เพราะมีความลักลั่นและไม่เข้าใจข้อกฎหมายที่ชัดเจน ทุกฝ่ายกำลังรอพระราชบัญญัติพืชกัญชา กัญชง ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎร นายเทพไทกล่าวว่าแม้พืชกัญชาและกระท่อมจะถูกยกเลิกจากบัญชียาเสพติดและไม่มีความผิดทางกฎหมายแล้วก็ตาม แต่กัญชาและพืชกระท่อมยังไม่มีกฎหมายควบคุมในทางปฏิบัติ เพราะพระราชบัญญัติพืชกระท่อมก็ยังไม่ได้ประกาศใช้เช่นกัน แต่ปัญหาในทางปฏิบัติของพืชสองชนิดนี้มีความแตกต่างกัน พืชกระท่อมอาจมีปัญหาในการนำไปใช้ หรือสุ่มเสี่ยงต่อการก่อเกิดปัญหาสังคมน้อยมาก ซึ่งต่างจากพืชกัญชาที่สุ่มเสี่ยงกับการก่อให้เกิดปัญหาของสังคม โดยเฉพาะกับกลุ่มเยาวชน นักเรียนนักศึกษาที่นำกัญชาไปทดลองในทางที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเยาวชนนำไปเสพมากขึ้น จะมีผลกระทบต่อสุขภาพและสมองได้ ข้อกำหนดของกฎหมายเรื่องห้ามใช้กัญชาเกี่ยวกับการสันทนาการนั้นไม่สามารถบังคับใช้ในทางปฏิบัติจริงได้ เป็นปัญหาหลักของกัญชาในตอนนี้ คือการนำไปใช้ในเรื่องสันทนาการ และเป็นส่วนผสมของอาหาร ซึ่งได้รับความนิยมแพร่หลายมากที่สุด ขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้กัญชาในทางที่ผิดกำลังจะเกิดปัญหาทางสุขภาพและปัญหาทางสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอให้จับตามองต่อจากนี้ไปอีกไม่เกิน1 ปี ผลงานการปลดล็อกพืชกัญชาให้มีการปลูกและใช้กัญชาอย่างเสรี จะปรากฏผลในทางปฏิบัติขึ้นอย่างชัดเจน ถึงวันนั้นก็จะได้รู้ว่าการปลดล็อกพืชกัญชามีผลดีหรือเสียมากกว่ากัน และใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น นายเทพไทกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ